ครับ สวัสดีครับ รถคันนี้นะครับเป็นอีกคันหนึ่งนะครับ วันนี้เดินทางมาจากภาคอีสานนะครับ เป็น hino ห้าร้อย นะครับ รถคันนี้นะครับมาติดตั้งแอร์ไฟฟ้านะครับ เดิมนะครับได้ติดตั้งแอร์ไฟฟ้าตัวนี้ไปแล้วนะครับ ระยะหนึ่งนะครับประมาณ หนึ่ง ปี นะครับ แต่ในช่วงนั้นนะครับไดชาร์จของรถคันนี้มีเพียง สามสิบห้า แอมป์เท่านั้น นะครับ เลยเกิดปัญหาในการใช้งานนะครับ ก็ ในเรื่องของการ ใช้แอร์ไฟฟ้า ดี ซี นะครับ ต้องขอแนะนำว่าในเรื่องของการใช้งานแอร์ไฟฟ้าจะต้องมีไดชาร์จที่ มีกระแสไม่ต่ำกว่า หกสิบ แอมป์ขึ้นไปนะครับ ถ้าต่ำกว่านั้นนะครับ การใช้งานของคอมแอร์ไฟฟ้า ดี ซี จะไม่ค่อยสมบูรณ์แบบ นะครับ ก็ทำงานได้แต่ไม่สมบูรณ์แบบก็จะเกิดปัญหาในเรื่องการใช้งานชั่วโมงการใช้งานก็จะลดน้อยถอยลงไปตาม กระแสของไดชาร์จรวมถึงในเรื่องของการสตาร์ทนะครับ เพราะว่าแอร์ไฟฟ้า ดี ซี นะครับกินไฟนะครับกินไฟอยู่ประมาณ สี่สิบ แอมป์ด้วยกันนะครับไดชาร์จเรามี สามสิบห้า แอมป์เหมือนเดิม ที่ผ่านมานะครับก็ไม่เพียงพอกับการใช้งานทำให้เกิดปัญหานะครับ วันนี้เลยมาเพิ่มตู้คอยล์เย็นขึ้นไปใหม่อีกตู้หนึ่งคือตู้นี้นะครับเพื่อใช้งานกับแอร์ไฟฟ้านะครับหลังจากที่เจ้าของรถได้ไปเปลี่ยนไดชาร์จมาใหม่แล้วนะครับ ตอนนี้มี หกสิบ แอมป์ ก็ถือว่าทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ ท่านที่สนใจในเรื่องของแอร์ไฟฟ้า ดี ซี นะครับในเรื่องของระบบแอร์ไฟฟ้า สามารถที่จะโทรหาปรึกษาได้ในเรื่องของการทำงาน ยอมรับว่าแอร์ไฟฟ้า ดี ซี ค่อนข้างที่จะมีความซับซ้อนนะครับในเรื่องของการติดตั้งก็เช่นเดียวกันนะครับ สนใจโทรหาได้นะครับ